สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เวทีแห่งการให้โอกาสผ่านเสียงเพลงเพราะนี่คือรายการ
จันพันดาว
จันทร์พันดา ว และช่วงนี้สนับสนุนโดยแลคตาซอย ครับผมสำหรับนักสู้ฝันที่ชนะใจคณะกรรมการของเราในสัปดาห์นี้นะครับจะได้รับเงินรางวัลจากทางรายการไปเลยครับ 10,000 บาทเท่านั้นยังไม่พอนะครับเครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปตราจินเจนนั้นจะมอบเงินสนับสนุนให้อีก 10,000 บาทรวมทั้งหมดเป็น 20,000 บาท
โอ้ยวันนี้ผมต้อนรับเองเลยเพราะว่ามาแถวบ้านผมด้วย
ทำไม
แถวไหนคะ
นี่ครับคนหน้าตาดีเด็กมีนครับผม
อ๋อ
ขอต้อนรับน้องๆนะครับจากวิทยาลัยเทคโนโลยีมีนบุรีโปลีเทคนิคครับผม
เอาละครับตอนนี้ก็เชิญหัวหน้าทีมทั้ง3ท่านไปประจำที่ได้เลยครับ
เชิญครับ
ค่ะ
วันนี้ไม่อยากทะลึ่งเยอะ
ทำไมฮะ
พร้อมยังนี่พร้อมอัดได้ต่อเลยใช่ไหม
ครับผม
สวัสดีคุณด้วยนะคะ
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวซับโน่นซับหน้าอะไรกันก่อนให้เสร็จก่อน
สวัสดีค่ะไม่โกรธกันนะคะรีแลกซ์และรื่นเริงนะคะ
สวัสดีครับ ไม่กล้ามองผู้หญิงคนนี้แฟนผมมาด้วยครับผม
เฮ้ย
สวัสดีครับ
เด็กซับหน้าหน้าตาดี
แฟนวันนี้แฟนมาเที่ยวเดี๋ยวรีบกลับบ้านแล้วแม่นะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เอ้าแฟนผม
แต่แฟนพี่หน้าเหมือนเมียผมเลยอะ
เอาเดี๋ยว
เอาทักทายคุณผู้ชมหน่อยทักทายคุณผู้ชมหน่อย น้องสาวหอมก่อน หอมก่อน บ๊ายบายลูก เอาละ
น่ารักอ่ะ
ขอบคุณคุณเอมี่กลิ่นประทุมนะฮะอุตส่าห์มาเยี่ยมถึงสตูดิโอเลยนะฮะดีเนาะ
มาเยี่ยมหรือว่ามารับเงินค่าตัวคุณ
มารับเงิน เอาละครับคุณผู้ชมนะตอนนี้นะครับถึงเวลาแล้วที่เรามาให้กำลังใจนักสู้ฝันของเราและตอนนี้พวกเขาก็พร้อมแล้วไปพบกับนักสู้ฝันของเราได้เลย
กินอะไรเล่าเธอถึงได้งามแสนงามงามล้ำเกินคน กินอะไรหน้ามนถึงได้งามแสนงามงามเลิศวิไล
ยามเมื่อเธอเมียงมองและฉันก็มองจ้องตาพี่ภาวะใจลอยใจพี่ลอยรางเรือนเหมือนดังคนละเมอ เธอลืมหายใจบอกนิดเถิดนะ
คนดี ตอบพี่สักคำงามคำที่บ้านของเจ้า กินข้าวกับอะไร
กินอะไรก็สวยเพราะว่าสวยประจำธรรมชาติสร้างมาไม่ต้องทาหน้าตาให้มันเหมือนลิเก เขาว่าเกเลิศลอย
คนวังกรุงนุ่งยาวสูงฟ้าสูงจังคงจะพลังสักวันเราไปเดินบ้านฉันยังไม่ทันสามว่าตกคณะตาลอย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทั้ง 4 ท่านเลยนะ โอ้โห ชอบจังเลยอ่ะ โดยเฉพาะท่านนั้นนะฮะ เป็นคนที่ใช้พื้นที่หน้าได้ครบมากเลยจริงๆนะ เอ้าเชิญทั้ง 4 ท่านแนะนำตัวเองกับคุณผู้ชมหน่อยครับ เชิญครับ
สวัสดีครับ ผมนายอำนาจพิพิกุล อายุ 23 ปี อาชีพ ค้าขายและรับจ้างร้องเพลง และเป็นแดนเซอร์ครับ
ผมชื่อนายชาตรีทองสุขครับผม เป็นคนจังหวัดเชียงรายครับ ปีนี้ อายุ 38ไม่ใช่ครับ ปีที่แล้ว 38 ปีนี้ปิ้ง 39
อะไรวะ อายุมีปริ้นด้วยเหรอเนี่ย
ตื่นเต้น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  ปีที่แล้ว
ปีนี้ย่างเข้า 39 ครับผม
อ๋อ
อาชีพค้าขายครับผม ขายข้าวแกงครับ
อ๋อ นะฮะ ท่านต่อไปเลยสาวสวย
สวัสดีค่ะ สุกี้ณัฐชาวดีศรีจันทร์ค่ะ อายุ 29 ปีค่ะ อาชีพพนักงานคอลเซ็นเตอร์ค่ะ
สาวสวยท่านสุดท้าย
สวัสดีค่ะ นายน้อยค่ะ ชื่อนายประกิตภูชีวาค่ะ อายุ 30 ปีค่ะเนี่ยช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้สาวนามนคนหนาใหญ่ใจเกินร้อยสดออยซอยสาวสำน้อย เมืองพิมายจังหวัดโคราชเด้อจ้า
ชอบจังเลยอ่ะเนี่ยรายการเรามีหลากหลายเลยนะ อ้าวเชิญเลยหัวหน้าทีมครับ
ตั้งแต่ออกมาเลยนะคะ 4 คนนี้เหมือนมากันคนละทีม ฝั่งด้านขวาของดิฉันเนี่ยนะคะ เหมือนมางานบวช เต้นกันแบบโอ้โหเซิร์งมัน ฝั่งนี้เหมือนมางานศพ
ทำไม
ซึมออกมาเลย ไม่มีความ balance เลยอะสองทีมอะเพราะฉะนั้นไปขอถาม เฮีย
คนไหนวะ
พี่ชาย คุณนายน้อย
ค่ะ
เป็นนักร้องไหมคะปกติ
เป็นค่ะ
เป็นนักร้อง
ค่ะ
ถนัดเพลงทางด้านไหนคะอีสานไหม
ลูกทุ่งค่ะ อีสานก็ถนัดค่ะ
แต่เสียงเขานี่เหมือนค่อนข้างบางทีไปทางผู้หญิงเยอะมากเลยนะ
ใช่
ถ้าสามารถเป็นเสียงผู้ชาย
คุณน้อยทำเสียงผู้ชายได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เพราะเขาเป็นเสียงเอกลักษณ์เขาไปแล้ว
เป็นเสียงผู้หญิงไปแล้ว
เป็นเสียงเอกลักษณ์
เสียงไม่ได้แต่อย่างอื่นเหมือนผู้ชายมีนะ
มีค่ะ
โอเค
เชิญคุณเกรซครับ
ถามคุณสุกี้ค่ะ มาเป็นครั้งที่ 2 แล้ว วันนี้ก็ดูความมั่นใจดูเต็มที่มากนะคะ แล้วก็ดูน่าสนใจกว่าครั้งที่แล้วเยอะมาก เต้นเติ้นอะไรไม่แพ้คุณนายน้อยเลยอะ
ไปซ้อมเต้นมาเหรอครับ
ใช่ค่ะ
music มา
เดี๋ยวนะ ท่าเต้นไม่เท่าไหร่หรอก นี่เพลงของใครอะทำไมจังหวะดีดีอะ
เพลงอะไร
ได้ยินครั้งแรกก็ติดหูเลยชื่อเพลงอะไรคะเนี่ยพี่บอลรู้จักไหม
ขึ้นคอมครับผม3 มีนานี้เจอกันอย่างแน่นอนครับ
อันนี้ให้ติดตามด้วย
เพราะว่าปล่อย 3 มีนาแล้ว 4 มีนาเก็บเลย
ใช่ปล่อยแค่วันเดียวพอใจหรือยัง
เชิญพี่บอลครับต่อเลย
คุณดาวุฒิ
ครับ
นะฮะ
ครับ
มั่นใจไหมมั่นใจไหม
มั่นใจครับ
เขาบอกว่าเขาเป็นแดนเซอร์นะ
หุ่นแต่ว่าหุ่นนะดิได้เหรอ
เป็นแดนเซอร์
หุ่นไม่ได้แต่ใจรักครับ
เป็นมานานกี่ปีแล้วครับ
เป็น ปีกว่าๆครับ
ทำไมไม่รักษาคะ
แพม ไม่ใช่โรค
ไม่ใช่เป็นโรคภัยไข้เจ็บอะไรแสดงว่านี่ขึ้นเวทีมาหลายครั้งแล้ว ถ้าโชว์ step dance ให้ดูหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ครับ
เอาลองจังหวะดีๆหน่อยเร็ว
ใช่ไหมใช่ใช่ไหม ใช่ใช่ไหม
ตอนแรกก็ว่าไม่ใช่หรอก
ใช่อะ ดาวุฒิ พี่ถามตรงๆ เราคือเพื่อนนายน้อยใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่
เมาส์ไปใช่ที่ไหนล่ะ ถ้าใส่หมวกหน่อย อุ้ยนึกว่าทาทายัง
ดีนะผมทาทายังวงเป็นมาริโอเก็บเห็ด ถ้าใส่หมวกมาริโอเก็บเห็ดเลยเนี่ย
อ่ะอีกท่านหนึ่งครับเชิญเลยฮะ
คุณตีครับ
ครับผม
คุณตีปกติถนัดเพลงแนวไหนเอ่ย
ลูกทุ่งหมอลำครับ
ลูกทุ่งหมอลำของใคร
กำเมืองได้ครับ
ฮะ
กำเมืองเพลงบ้านทางเหนือครับ
คนเหนือกับเจ้า คุณตีปกติเป็นนักร้องหรือทำอาชีพอย่างอื่นคะ
ผมเป็นนักร้องด้วยครับ แล้วก็ ตอนนี้อายุเยอะแล้วครับไม่มีใครจ้างครับผม
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ขายของครับ
อายุเท่าไหร่ครับพี่ อายุเท่าไหร่ครับ
ปีนี้ย่างเข้า39ครับ
คำถามนะครับวันนี้ทั้ง3ท่านจะเลือกใครครับ เปิดครับ เลือกคุณน้อยเลือกคุณสุกี้และเลือกคุณน้อยนะครับ แต่ว่าซ้ำกันทั้งคู่นะฮะไม่เป็นไรนะครับนั่นก็หมายความว่าตอนนี้สิทธิ์นะครับจะตกไปอยู่ที่คุณน้อยทันทีคำถามครับ คุณน้อยจะเลือกใครระหว่างพี่เป็กกี้และพี่บอลครับ เชิญครับ
พี่บอลค่ะ
เลือกพี่บอลนะครับ เหลืออีก2ท่านสุดท้ายนะครับคราวนี้สิทธิ์นี้จะตกไปอยู่ที่พี่เป็กกี้อีกครั้งคำถามครับ พี่เป็กกี้จะเลือกใครครับ เชิญครับ เลือกดาวุฒนะครับ ทำไมครับ
ก่อนอื่นเป๊กต้องขอโทษคุณตรีก่อนนะคะเป๊กว่าคุณตรีรอบหน้า กลับไปฝึกความมั่นใจมาก่อนไม่งั้นน่ะเราจะต้องทำงานกันด้วยความเหนื่อยและคุณตรีเองก็จะต้องเศร้าเพราะว่างัดเขาไม่ไหวส่วนดาวุฒเห็นสองคนนี้แล้วใช่ไหม
เห็นแล้ว
เขาแรงและเขามีของเพราะฉะนั้นดาวุฒก็ต้องปล่อยออกมาให้พี่ให้เต็มที่นะคะทำให้เต็มที่โชว์ทั้ง3โชว์จะได้สนุกเพื่อคุณผู้ชมที่รอดูเราอยู่อย่าให้เขาผิดหวังลูกนะคะ
เอาละครับขอแสดงความยินดีกับทั้ง3ท่านที่ได้เข้ารอบครับเชิญครับ เดี๋ยวพี่ตรีก่อนนะครับผม เป็นยังไงบ้างพี่ความรู้สึก
ตื่นเต้นครับผม
ธรรมดาเนาะธรรมดานะครับ
ตื่นเต้นมากเลยครับ
ครับผมคิดว่าจะกลับมาอีกไหมครับ
กลับมาครับผม
กลับมาแน่นอน
อยากทำความฝัน ที่ว่าเราตั้งฝันไว้ครับตอนนี้
ฝันของพี่คือ
อยากทำให้แม่ครับแม่ไม่สบายครับตอนนี้
ครับ
ผมเลยเข้ามาสมัครครับ
ครับผม
เพราะแม่ต้องเป็นไตระยะที่5ครับ
ครับผม
ต้องฟอกไตครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งเวทีแห่งนี้รอพี่อยู่เสมอโอเคสัญญากับผมได้ไหมครับว่าจะกลับมาอีก
สัญญาครับ
โอเคสัญญาครับ ครับขอบคุณมากนะครับที่มาร่วมรายการกับเราครับขอบคุณมากครับ และช่วงนี้นะครับเป็นช่วงข้อคิดคำคมครับให้คุณผู้ชมนั้นร่วมสนุกกับทางรายการถ้าได้รับการอ่านออกอากาศนั้นจะได้รับของรางวัลมูลค่า 5,000 บาทจากแลคตาซอยไปเลยนะครับและผู้ที่เขียนเข้ามาในวันนี้ครับคือคุณสุภกรหินเสจากกรุงเทพมหานครนี้เองนะครับเขียนเข้ามาว่า ชีวิตคนเกิดมาล้วนมีค่า ต้องค้นหาความสำเร็จ ที่ใฝ่ฝัน รวยหรือจนเป็นสิ่งที่ต่างกัน จงมุ่งมั่น ทำความฝัน ให้เป็นจริงนะครับได้รับของรางวัลมูลค่า 5,000 บาทจากแลคตาซอยไปเลยครับ ช่วงนี้พักสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวกลับมาต่อกันในรายการจันทร์พันดาวร้องสู้ฝันครับ